คลิปนี้นะครับก็จะมาให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับข้อควรระวังในการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลนะครับ 1. ให้ตรวจสอบแหล่งพลังงานนะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ให้เพียงพอ 2. ค่า pH ของน้ำนะครับ จะต้องอยู่ระหว่าง 6.5 จนถึง 8.5 นะครับ 3. ให้ทำความสะอาดบ่อก่อนติดตั้งปั๊มนะครับ เพราะว่าบ่อใหม่เนี่ยทรายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ 4. ในการต่อสายไฟนะครับ เราควรต่อให้แน่นหนานะครับ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็มาเตรียมสายไฟที่เราจะต่อกันนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับการปอกสายนะครับ ให้ปอกเยื้องกันตามภาพนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับทำการต่อสายไฟสีให้ตรงกันนะครับ ส่วนเส้นไหนสีที่ไม่เหมือนกัน เราก็จับมาต่อกัน แล้วก็จำไว้ด้วยนะครับ ว่าสีไหนเราต่อกับสีไหนไว้นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับก็ร้อยท่อหดไปนะครับ แต่ละเส้นแล้วก็ทำการบัดกรีให้แน่นนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับเราก็มาทำการใช้ไฟแช็กนะครับลนท่อหดนะครับ ขั้นตอนที่6นะครับก็ใช้เทปละลายนะครับ พันให้แน่นหนานะครับ 2-3 รอบก็ได้นะครับ 5. การติดตั้งปั๊มนะครับ ควรจะต้องติดตั้งปั๊มให้ห่างจากก้นบ่อ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ระดับน้ำควรสูงกว่าตัวปั๊ม 1 เมตรนะครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ ฝากกดถูกใจ Facebook และกดติดตามช่อง YouTube Best Pump Locate ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ